สนับสนุนโดยเคาน์เตอร์เซอร์วิสสะดวกจ่ายใกล้ทุกเวลา สิ่งสกปรกและสารคลอรีนจากสระน้ำ ล้างได้สะอาดสุดๆ ด้วยเบอร์กามอต Detoxify แชมพูแชมพูสูตรประจุบวก
ช่วยคุณช่วยชาติ ช่วยโลก น้ำมันแก๊สโซฮอล์ใช้ดี เร่งดี ไม่มีสะดุด
KFC 7 Shoot ซีซั่น5
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคนเป็นข่าวนะครับรายการที่จะคุยแคะแกะเกาเรื่องประเด็นลึกต่างๆในวงการกีฬาไทยบุคคลในวงการกีฬาไทยและก็นักกีฬาต่างๆนะครับที่เป็นประเด็นร้อน ที่เห็นอยู่กับผมตอนนี้ครับท่านผู้ชมครับเป็นต้องบอกว่าเป็นโล่รางวัลนะครับรางวัลชนะเลิศของรายการแบดมินตันครับ US Open นะครับซึ่งปรากฏว่าก็แขกรับเชิญของเราวันนี้ครับมาอยู่กับเราที่นี่ด้วยเป็นเจ้าของรางวัลนี้เลยครับน้องปอป้อซับซิลีแต้รัตนชัยสวัสดีครับน้องปอป้อ ขอแสดงความยินดีด้วยที่ได้แชมป์นะครับรายการนี้เป็นแชมป์แรกไหมในระดับนานาชาติ
ค่ะ ค่ะ ก็ไม่ใช่ค่ะแต่คือถือว่าเป็นแชมป์แรกในระดับกลางปีโกค่ะ
อืม
เคยได้แชมป์ Challenge ของมาเลเซีย
ครับ
แล้วก็ได้ยูทโอลิมปิกค่ะปี 2010ค่ะ
โอลิมปิก ครับอ๋อน้องปอป้อนี่เป็นแชมป์ยูทโอลิมปิกคนแรกนะบอกคนแรกของโลกนะครับเพราะว่าเพิ่งมีแข่งขันในครั้งแรกที่ประเทศสิงคโปร์ก็ เป็นได้คว้าแชมป์หญิงเดี่ยวมาต้องบอกพลิกความคาดหมาย
ค่ะ
ตอนนั้นที่ไปเนี่ยตั้งความหวังไว้ไหมว่าเราจะต้องถึงแชมป์
ไม่ได้ตั้งไว้ค่ะคือตั้งว่าต้องได้สักเหรียญแต่คิดว่าน่าจะได้ที่สามค่ะตอนแรกค่ะ
ครับ กลับมาได้แชมป์
ได้แชมป์ค่ะ
พลิกล็อก
พี่น้อง
<laughs> ครับก็ น้องปอป้อเล่นแบดมินตันมากี่ปีละ
เล่นมาตั้งแต่9 ขวบค่ะ
9 ขวบทำไมถึงไปเล่นแบด
ก็ตอนแรกๆเนี่ยคือพอดีที่อุดรเนี่ย
ครับ
เพิ่งสร้างสนามเสร็จใหม่แล้วพ่อกับแม่เคยเล่นให้กับมหาลัย
ครับ
ก็เลยพาไปเล่นกันก็ไปตีเล่นๆไม่ได้ตั้งใจซ้อมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็พาไปแข่งเลยไปแข่งที่ตรังค่ะ
ครับ
ครั้งแรกแล้วก็แพ้ได้11-0 11-1
โอ้โห
ค่ะ แล้วก็เหมือนแบบเป็นแรงบันดาลใจให้เรามาฝึกซ้อมมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อื มอือฮึโอ้โหเล่นตั้งแต่เด็กก็คือไปกับคุณพ่อคุณแม่ ตอนนี้ตอนที่เราเล่นก็คือ
ใช่
ตั้งใจไหมว่าจะต้องเป็นนักกีฬาแบดมินตันให้ได้เลย
ไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจเลยแค่ซ้อมออกกำลังธรรมดา
ใช่ค่ะ
ลงแข่งรายการแรกก็แพ้ด้วยมาได้แชมป์แรกรายการอะไรจำได้ไหม
ใช่ ก็ได้คือได้ปุ้มปุ้ยเนี่ยได้ประเภทหญิงคู่ค่ะตอนอายุ 13
อืม ครับ
แล้วก็ได้เดี่ยวนี้คือตอนปูนค่ะ
ครับ SCG
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ก็มีแข่งได้แชมป์ในระดับภาครุ่นอายุ9
ครับ
ขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับอืมแล้ว จากที่เคยเล่นคู่แล้วมาเล่นเดี่ยวทำไมถึงมาเล่นเดี่ยวอ่ะ
คือไม่ใช่ค่ะก็เล่นเดี่ยวแต่แรกแล้วค่ะแต่คือมันได้คู่มันไม่ได้เดี่ยว
อ๋อเล่นเดี่ยวมาก่อน ครับอ๋อ
ค่ะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราเล่นเดี่ยวอย่างเงี้ยแล้วถูกจับไปเล่นเป็นแบดมินตันคู่เนี่ยเล่นได้ไหม
เล่นได้ค่ะ
ทางมันไม่ต่างเลย
ทางต่างไหมมันก็ต่างค่ะแต่มันก็ช่วยแบบฝึกให้เราแบบมีความเหนียวขึ้น
ครับ
ค่ะรู้จักเปลี่ยนทางอะไรเงี้ยมันต้องใช้
อืม อ่าฮะ
ไหวพริบเยอะกว่าอะไรเงี้ย
อืมอืมแล้วก็ทางบ้านให้การสนับสนุนขนาดไหน
ก็เต็มที่ค่ะ คือเวลาเด็กๆเนี่ยไปแข่งไหนแม่ก็จะตามไปทุกที่เลยค่ะเพิ่งจะมาเลิกตามประมาณ13-14เนี่ยแหละค่ะ
ครับ <laughs> คุณแม่คงบอกว่าคงไม่มีใครทำอันตรายลูกได้แล้วล่ะ <laughs> อยู่ที่ว่าลูกอย่าไปทำอะไรใครก็แล้วกันนะครับตอนนี้ปอป้อเรียนที่ไหนครับ
เรียนที่จุฬาค่ะคณะนิเทศศาสตร์ค่ะ
คณะ ปีอะไรแล้วเนี่ย
ปีสี่แล้วค่ะ
โอ้แป๊บเดียวปีสี่แล้ว คือผมติดตามข่าวแล้วก็เคยทำข่าวกีฬาแบดมินตันเนี่ยคือเห็นน้องปอป้อน่ะเด็กๆนะครับเมื่อก่อนเล่นเนี่ยจะผูกจุกด้วยนะใช่ไหม
มันแล้วแต่ช่วงค่ะช่วงผมยาวก็จะมัด
แล้วแต่ช่วงใช่ไหม เออตอนนี้ไม่ต้องผูกแล้วครับแป๊บเดียวดูครับท่านผู้ชมปีสี่จุฬาแล้วแล้วเรียนที่จุฬาเนี่ยครับมีเขาเรียกอะไรนะแบ่งเวลายากไหมเพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยของรัฐ
ไม่ยากค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าคณะปะเนี่ยก็ช่วยเรื่องเรียนอยู่เยอะอยู่สมควรค่ะพอสมควรค่ะ
ครับ
ก็ ซ้อมก็ซ้อมปกติค่ะแต่ส่วนมากเราก็จะลงเรียนแบบ เป็นช่วงบ่าย
อือฮึ
ช่วงเช้าก็ลงบ้าง
ครับ
มันต้องรับผิดชอบตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหนื่อย
เหนื่อยค่ะ
ในจุฬาเนี่ยมีรุ่นพี่ด้วยพี่พีชพรทิพย์บุรณประเสริฐสุข
รุ่นเดียวกันค่ะ
รุ่นเดียวกันอ๋อเป็นรุ่นเดียวกันเข้าพร้อมกันนะได้เจอกันมั้งไหมเนี่ย
เข้าพร้อมกันค่ะ เจอค่ะแต่ช่วงปีสามปีสี่เนี้ยมันเลือกภาค
ครับ
ก็เรียนคนละภาคกันก็ไม่ค่อยได้เจอ
อืมแล้วปอป้อเรียนภาคอะไร
เรียน PR ค่ะเรียนประชาสัมพันธ์แล้วก็โท
อ๋อเรียน PR
MC ค่ะ
ครับโอ้เก่งนะเรียนจุฬาได้ด้วยนะครับแล้วทุกวันนี้ฝึกซ้อมแบ่งการฝึกซ้อมยังไงบ้าง
ค่ะก็ซ้อม3เวลาค่ะ
สามเวลา
ค่ะก็6 โมงถึง8 โมงแล้วก็9
ครับ
ถึง 11แล้วก็5 โมงถึง2 ทุ่มค่ะ
โอ้โหเอาเวลาที่ไหนกินข้าว
<laughs>
<laughs> มีวันว่างบ้างไหม
วันว่างก็เสาร์อาทิตย์อะค่ะ
อืมแล้วส่วนใหญ่ทำอะไรครับวันว่าง
เสาร์ ก็บางทีก็อยู่บ้านแต่เป็นคนชอบอยู่เฉยๆอะชอบอยู่แบบไม่ก็นอนเนี่ยมีอยู่แค่เนี้ยแต่ถ้าบางทีเพื่อนอยากเจอก็ให้เพื่อนบ้างค่ะ
อืม อืมเดี๋ยวเพื่อนจะไม่คบนะเล่นกีฬาอย่างเดียวแล้วนะคือนักกีฬาครับท่านผู้ชมแล้วเรียนด้วยเล่นกีฬาแล้วเป็นกีฬาต้องบอกระดับอาชีพด้วยเนี่ยเขาน่าจะเหนื่อย เพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาว่างเนี่ยก็จะหาเวลาพักผ่อนให้กับตัวเองมากที่สุดเพราะฉะนั้นเพื่อนๆถ้าเข้าใจปอป้อนิดนึงนะปอป้อไม่ได้หญิงนะแต่ปอป้อเหนื่อยนะขอไว้บ้าง ตั้งแต่เล่นแบดมาตั้งแต่เด็กจนถึงระดับอาชีพถึงทุกวันเนี่ย เคยท้อแท้เคยคิดอยากจะเลิกบ้างไหม
เคยค่ะ
ช่วงไหน
ช่วงไหนมันก็ ถ้าช่วงที่แบบเราอุตส่าห์ซ้อมเต็มที่ตั้งใจซ้อมแล้วตกรอบแรกบ่อยอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ทำให้เราท้อก็เคยพูดกับแม่เหมือนกันค่ะว่าแบบอยากเลิกเล่นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
คือถ้าเลิกก็แม่ก็ให้เลิกได้ค่ะ
ครับ
แต่พอเราเลิกแล้วเราก็จะรู้สึกเหมือนว่า เราขาดอะไรไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็
อืม
ถ้าเราไปเจออะไรมีคนพูดให้กำลังใจเราเงี้ยเราก็เหมือนจะฮึดสู้ขึ้นมาใหม่อีกทีอย่างเงี้ย
อืมเพราะฉะนั้นก็คือกำลังใจสำคัญที่สุด
ใช่ค่ะ
จะเป็นกำลังใจจากใครที่เราจะทำให้เรารู้สึกดีมากเลยรู้สึกสู้ขึ้นมาอีกครั้ง
พ่อกับแม่เนี่ยแหละค่ะ
พ่อแม่สำคัญสุดเลยนะไม่มีคนพิเศษนะ
ใช่ ไม่มีค่ะ
มียัง
ไม่มีค่ะ
แหมหลอกถามไม่ได้เลยนะปอป้อไม่ยอมตอบนะครับกลัวกลัวเพื่อนแซวนะเออ แล้ว ตอน ในเมืองไทยนะครับในรุ่นรุ่นเดียวกับปอป้อเนี่ยจะมีหลายคนมีน้องแนทนิชาออนจิราพลหรือจะเป็นรุ่นรุ่นน้องเมย์รัชนกอินทนนท์มีพรทิพย์บุรณประเสริฐสุขตอนนี้มีรุ่นน้องมามีน้องครีมบุษนันท์ตอนนี้คิดว่าใครที่เราเจอด้วยแล้วแบบเล่นยากที่สุดเลย
เล่นยากที่สุด ก็มีเมน ถ้าถามว่ายากไหมมันก็ ตีได้ทุกคนแต่อยู่ที่ว่า
ครับ
เรา อาจจะตีไม่ชัวร์เท่าคนอื่นเขาใช่ก็ตีเสียเองง่ายอยู่อะ
อือฮึ อืม
ถ้ามันก็หนักเหมือนหมดทุกคนอะค่ะมันก็มีความเกรงกดดันเพราะว่ามันก็ต้องแข่งกันกันเองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ อืมคิดว่าข้อเสียที่ปอป้อจะต้องปรับปรุงเป็นเรื่องอะไร
ส่วนก็บางทีก็ไม่ค่อยมั่นใจในตัวเอง
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ ลูกบางลูก ตีไม่ชัวร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เวลาพี่ไปทำข่าวเนี่ยเห็นปอป้อแข่งเนี่ย คือเราจะเรียกว่าปอป้อเนี่ยเป็นนักแบด four wheel drive ครับท่านผู้ชมครับเพราะว่ามักจะมีอาการคลานลงไปคือทั้งมือทั้งเท้าได้ลงไปหมดเลยเออทำไมมีอย่างนี้บ่อยๆทำไมพุ่งรับบ่อยมาก
มันไม่ได้อยากจะพุ่งถ้ามันแบบมันไปเอง
อืม
ค่ะ มันติดมาจากไหนก็ไม่รู้กันเพราะว่าอยู่ที่อุดรก็เป็นอย่างเงี้ย แต่คือมันก็ไม่ค่อยมีแผลไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตอนอยู่อุดรเนี่ยมันเป็นสนามปูนซีเมนต์
อ่าฮะ โอ้โห
ค่ะคือถ้าล้มแล้วแผลแน่นอน
ครับ
พอสักพักมันจะล้มเป็น
อืม
เออมันก็จะไม่เป็นละ
อ่าโอ้โหอูซีเมนยังกล้าล้มเลยถ้าเป็นขอร์ดยางนี่สบายมากสำหรับปอป้อนะครับคือท่านผู้ชมหรือว่าน้องๆเนี่ยถ้าไม่ชินก็อย่าไปเล่นไม่จำเป็นก็อย่าไปพุ่งนะครับเพราะว่านักกีฬาอย่างระดับปอป้อหรือว่านักกีฬาที่เก่งๆเนี่ยก็จะรู้วิธี
ค่ะ
save ตัวเองนะอย่าไปทำเล่นนะครับ หน้าตาถลอกไปไม่รู้ตัวพูดถึงรายการ US Open กันบ้าง
ค่ะ
ตอนที่ไปแข่ง US Open ปอป้อตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองไว้ขนาดไหน
ก็ ตั้งไว้ตอนแรกคือ semi ก่อนค่ะเพราะว่า
ครับ
คะแนนเฉลี่ยเราตอนนี้มันอยู่3,800อะไรอย่างเงี้ยมัน up มันต้องให้เข้ารอบ semi ไว้ก่อนเพื่อคะแนนจะได้ขึ้นต่อไป
ครับ อืม
ค่ะ
อืมแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆ
เล่นใช่
ปรากฏว่าดี
ใช่
อ่าตอนนี้อันดับโลกอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
อันดับโลกอยู่ที่14ค่ะ
อันดับ14นะอ่าฮะแล้วตอนได้ถามนิดหนึ่งแชมป์ US Open เนี่ยเป็นแชมป์ระดับเขาเรียกอะไรนะกลางปีเป็นซูเปอร์ซีรีส์เลยครั้งแรกไหม
กัมปิโกใช่ค่ะครั้งแรก
กลางปีโกครั้งแรกของเรา
ใช่ค่ะ
ลงแข่งมากี่รายการแล้วหมายถึงเฉพาะพวกกลางปีโกเลยพวกนี้
เยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่นะ
เยอะ
<laughs> ส่วนใหญ่ไปถึงรอบไหน
ส่วนใหญ่ค่ะรอบแปด
ครับ
ส่วนมากจะตกรอบแปดค่ะ
คิดว่าสาเหตุอะไรทำให้เราไปได้แค่รอบนั้น
อืม ก็มีหมดแรงบ้างค่ะ
อืม
บางทีก็ล้าเพราะว่าเล่นหลายอย่างเล่นสองอย่างเงี้ยก็มีล้าบ้าง
ครับ อ๋อหญิงคู่ด้วยแล้วก็หญิงเดี่ยวด้วยแล้วแบดมินตันนี่แข่งทุกวัน
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับแบดมินตันแข่งทุกวันนะครับไม่ใช่แข่งวันเว้นวันนะครับ จะคล้ายๆกับเทควันโดอะแต่น่าจะโหดกว่า
รอบเดียว
รอบเดียวเลยแล้วเตะเตะกันทั้งวันเลยนะครับ เมื่อสักครู่เราพูดถึง US Open ไปแล้วเงินรางวัลที่ได้เนี่ยจะเอาไปทำอะไร
ให้แม่ค่ะให้พ่อแล้วก็ให้แม่ไปบริหารเอาเองค่ะ
ให้แม่เลย อืมแล้วทุกวันนี้ได้เราใช้เงินจากทางไหนบ้าง
ก็เงินแม่ก็เหมือนเงินลูกนะไม่ใช่
คุณแม่ปอป้อเนี่ยเอาเขาเรียกว่าเอาอะไรนะปลาน้อยไปตกปลาใหญ่นะคุณแม่อย่าเชื่อมากนะครับแหมสมมุติให้คุณแม่มาสักแสนหนึ่งเนี่ยนะโอ้โหเอากลับมาเยอะเลยนะเยอะกว่านั้นนะ
ก็มันก็ได้เงินทางโยเน็กค่ะแล้วก็ของทรัพย์สินค่ะ
ครับ อืมก็ได้เงินเดือนของนักแบดด้วย
เงินเดือนใช่ค่ะ
เรื่องเรียนนี่ไม่มีปัญหาเพราะว่าได้ทุนอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วคิดว่า เอ๊ะรายการต่อไปปอป้อจะไปไหน
ไปชิงแชมป์โลกค่ะที่ประเทศจีนค่ะ
ครับเดือน
แล้วก็ไปลีกที่อินเดียค่ะ
อ๋อไปลีกด้วยอืม
เดือนสิงหาเนี่ยค่ะ5 ถึง
อืม
11สิงหาค่ะ
ตั้งเป้าไว้ขนาดไหนครับในชิงแชมป์โลก
คือเห็นสายแล้วก็ ตั้งไว้ที่16ก่อนค่ะเพราะว่า16 เจอไทเปก็ติด
ครับ
top 10นะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม ชิงแชมป์โลกได้แชมป์โลกกับแชมป์โอลิมปิกเนี่ยอันไหนยากกว่ากัน
แชมป์โลกค่ะ
อืม
ว่าแชมป์โลกเพราะว่าโอลิมปิกมันเหมือน เราคัดเข้าไปก่อนแล้ว
ครับ
ค่ะแล้วถึง ค่อยไปแข่งกันอีกทีมันก็ต้องอยู่ใน1ใน14ถึงจะได้เล่นแต่คือชิงแชมป์โลกเนี่ยมันก็อยู่1ใน32มือมันจะเยอะกว่า
ครับ
ค่ะ
อืมมันคือมาจากทั่วสารทิศเลยนะครับเดี๋ยวช่วงหน้าครับเรายังอยู่กับน้องปอป้อซับซีรีแต้รัตนชัยอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
ใช่